สวัสดีจ้า สาวชัยภูมิสะใภ้บึงกาฬจ้า วันนี้พามาเก็บหน่อไม้ค่ะ ไปจะเอาไปเผาทำหน่อไม้ถุงด้วยค่ะ มา ไหนแมงแคง ไม่ใช่แมงแคงคนละแมงนะนี่ โอ้นี่หน่อไม้พอแล้วค่ะพอแล้ว โอ้จะเอาไปเผาค่ะนี่พอแล้วค่ะ
หน่อไม้หยัง
หน่อไม้สังไทย มันจะเป็นตระกูลเดียวกับหน่อไม้ฮวกหน่อไม้ไผ่เลี้ยง แต่ว่าซื้อคนละอย่างค่ะ สังไทยจะมีขน คายค่ะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวด้วยค่ะเด้อ คายมากเลยไปหาต่อ พอดี พอดีเผาเลยค่ะ ไปค่ะหามาอีก โอ้ค่ะฟังพี่ เก็บเลยมา เต็มเลย โอ้หักบ่ได้ตัวนี้ ค้าเนี่ย โอ้ บ่ได้ค่ะ โอ้ โถ น้องไม่ออกหลายค่ะค่ะ เต็มกอเลย อุ้ย อันนี้แมงอะไรเนี่ย เหมือนแมงแคงแต่ไม่น่าจะใช่
แมงแคงไม้ไผ่
แมงแคงไม้ไผ่เหรอ อ๋อ นอนลงไหนสิ มันจะนอนยังไงเลย ทำเมนูอะไรคะนี่ แม่ก้อยว่าจะเอาไปเผาก่อน เผาแล้วก็มานึ่ง เผาปลาด้วยค่ะเด้อ ยุงมันเยอะ
วางไว้นี่ละไปดูกอข้างหน้า
มาค่ะอีกหน่อนึง
ป้าดเห็ด
ป้าดเห็ดอีหยังนี่กินได้ปะคะนี่
เห็ดละงาก
เอาไปแกงกินได้ปะคะมาเบิ่งดูนี่เห็ดอีหยังกินได้ปะคะนี่ แต่ว่าแม่ก้อยบ่เคยกินบ่เก็บค่ะ ไม่เก็บไม่เก็บเพราะว่าเราไม่เคยกิน กินมั่วบ่ได้แล้วค่ะเด้อ เขาบ่เคยกิน ยุงก็หลายค่ะ เดี๋ยวไปดูกอนู้นก่อน อู้เพียบเลยนะ อ๋อค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย อื้อหือหน่อใหญ่ๆเลย ผล ผล
อืม
โอ้ อันนี้ยาวโพดหักออกอีก
สองกัน
ไป
ดูดิข้างหลัง
ก้อนนั่นบ่ อันนี้นะอู้พ่อของแปลกค่ะว่าเบิ้งหมาอีหยังนี่ คือบักทั่วแท้หักบ่แม่นเนาะ
มาพริกปลา
แต่หนึ่งก็คือบักพริกบักพริกป้าบ่ตำได้บ่นี่
โอ้เต็มต้นเลย
อู้พี่นา พี่นาค่ะ พี่นา ทุกคนเคยเห็นป่ะจ้านี่ มีหมากนี่ดิ
คือบักพริก
ไป นี่ค่ะเขาก็ได้ประมาณนึงค่ะ จะไปเผากินนะคะเด้อเผา แล้วก็นึ่ง โอ้เมื่อยเมื่อยอยู่ค่ะฮ้อน นี่เขาจะไปเผาค่ะ เผาแล้วก็จะเคี่ยนเป็นเส้นนะคะเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดกินอยู่บ้านน้ำกันนะคะเนาะหมกใส่หมู ค่ะถ้าเหลือก็จะเอาใส่ถุงไว้ค่ะไปเข้าบ้านกัน ค่ะเผาหน่อไม้น้ำกัน หลังจากที่เอามาจากสวนแล้วมาเผาเนาะค่ะเนาะ แดดก็ฮ้อนค่ะนะ เผาใส่แดดเผาใส่อัน ฮ้อนฮ้อนไฟก็แล้วยังมาฮ้อนอันแดดอีก
ของตัวอยู่หน่อย เดี๋ยวเขาเขียน จะผ่านทาง เขาไปหามเพราะว่าเป็นตัว
ฮ้อน แดดร้อนมากเลย การเผาหน่อไม้นี่จะเฮ็ดให้หน่อไม้อ่อนเด้อค่ะ เผาแล้วก็ไปเคี่ยนเอาส้อมเคี่ยนเคี่ยนให้เป็นเส้น ถ้าเกิดเขาเคี่ยนแบบสดนี่หน่อไม้มันสิหักมันสิบ่อ่อน ถ้าเขาเผาแล้วหน่อไม้มันจะอ่อนค่ะเคี่ยนง่าย เผาใส่ถุงไว้ก็ได้ แล้วก็นึ่ง เอาไว้กินโดนๆค่ะ อันนี้เป็นวิธีถนอมอาหารนะคะเด้อ เดี๋ยวจะค่อยไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันว่าเฮ็ดแบบใดถนอมอาหาร หน่อไม้ เพื่อหน่อไม้สุกคนสุกน้ำพอดีเลย แดดร้อนคัก มาค่ะ มาปอกหน่อไม้นำกัน ที่เขาเผาแล้วนะคะ เขาปอกแล้วเขาจะไปล้างอีกทีนึงค่ะ อยากฮ้อนเนี่ยเพราะว่า เพิ่งออกจากเตาเมื่อกี้นี้นะคะ นะคะหน่อไม้เผา โอ้ห่อน ต้องรอให้เย็นสักหน่อยด้วยค่ะเด้อค่อยปอกได้ นี่ค่ะปอกเราจะประมาณนี้ นอเหลืองๆเลยค่ะ แต่ว่าอย่างห่อนอยู่ จ้าอันนี้หน่อไม้กับที่เขาเผามาเมื่อเว้นนี่เนาะค่ะเนาะนี่ที่เขาเผามา เก็บมาแล้วก็มาเผา นี่ค่ะหอมๆแล้วก็จะไม่เฮ็ดเป็นเส้นค่ะ เคี่ยนเป็นเส้นอ่อนที่ดีนะคะ หอมมาก อ่ะเคี่ยน เอาส้อมจิ้มก็ได้ค่ะ เคี่ยนเป็นเส้นเป็นเส้น หอมมากเลย ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้ก็จะสามารถเก็บไว้กินได้นานค่ะ กินได้เบิดด้วยค่ะนี่ อ่อนมากเลยหน่อไม้ หมก ใส่หมูเนาะค่ะเนาะก็จะแซ่บ ซุปก็ได้หอม กลิ่นเตะจมูกเลย หอมค่ะ ยุง กัด นี่ค่ะเพิ่นก็จะเป็นเส้นนั่นสิค่ะ เส้นน้อยๆ เป็นเส้นประมาณนี้นะคะเนาะ หลังจากที่เราเคี่ยนเสร็จแล้วนะคะเนาะนี่จะเป็นเส้นแบบนี้ นะคะ นี่เส้นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่ถุง เก็บถุงละคาบค่ะ ใส่ถุงลงไปเลย ถุงละคาบละคาบก็พอค่ะ ไม่ต้องสั่งกิโลดอกใส่ไปรด ยัดใส่ลงไปเลย ได้อยู่4ถุงค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่เราก็จะมามัดถุงค่ะ เราจะมามัดถุงเราต้องเอาลมออกก่อนนะคะเด้อ นะคะรีดลมออก รีดลมออกค่ะ รีดลมออกค่ะเบิ่งด้วยค่ะ เราจะทำการมัดมาให้หน่อยเดี๋ยวมัด นะคะ รีดลมออก มัดปากถุงไปค่ะ ไปค่ะเขาจะไปทำการนึ่ง เดี๋ยวจะนึ่งประมาณสัก30 นาที นึ่งจาก30 นาทีค่ะ นี่ค่ะได้ประมาณ4 ถุงไปนึ่งกัน นี่เขาก็นึ่งสุกแล้วนะจ๊ะเนาะนี่ ใช้เวลาประมาณ30 นาทีจ้านี่ควนออกทวนๆเลย สุกแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปทำการซ่อนถุงเนาะค่ะเนาะให้เย็นจักหน่อยก่อน ให้หน่อไม้เย็นก่อนเด้อค่ะเด้อเอาพึ่งไว้เย็นก่อนแล้วค่อยไปซ่อนถุง ไปค่ะไปซ่อนถุงนำกัน นี่ค่ะพอห่อออกมาจากหม้อนึ่ง พอห่อออกมาจากไอ้หวดค่ะว่าผิดบ่แม่นหม้อนึ่งเด้อว่าผิด <laughs> โอ้ยข่อยก็ได้เนาะ เออ เอาออกมาจากหวด นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่เขารีดลมออกแล้วเห็นป่ะค่ะนี่ นี่ เดี๋ยวเราจะมาซ้อนถุงเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมาซ้อนถุงนำกันค่ะ ซ้อนถุง ซ้อนถุงเลยค่ะ ซ้อนถุงก็ไล่ลมออกคือเก่าค่ะ มัดปากถุงให้แน่นเด้อ วิธีการถนอมอาหารแบบซี่นี่ ที่สามารถเก็บไว้กินได้เป็นปีค่ะ เก็บไว้ได้โดน ยามบ่มีค่ะ ยามบ่มีเวลาเราอยากกินเราก็เอามากินได้ค่ะ วิธีการเก็บแบบนี้ทำหน่อไม้เส้นเด้อค่ะเด้อทุกคน เก็บไว้ได้โดนเลยค่ะ ได้นานเลยค่ะ เป็นปีเลยค่ะ ข้ามปีพุ่นละค่ะ จนเบิดหนาหน่อไม้เลยค่ะ บ่เสียนะคะ ถ้าเราเฮ็ดแบบบ่ให้ลมเข้าแบบว่า เคี่ยนแล้วก็ไล่ลมออก แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ แล้วก็มัด ยางให้แน่นๆบ่เสียบ่เน่าค่ะ ไม่เปื่อย เขาก็ไล่ลมออกแบบนี้ค่ะนี่ ไล่ออกแล้วก็มัดยางค่ะ มัดยาง นี่ค่ะ สี่ถุงค่ะก็จะประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ นี่แล้วเราก็เอา เชือกฟางค่ะ มัดขางนี่แล้วก็มัดขางนี่แล้วก็ห้อยไว้ค่ะได้กินโดนนะคะ นี่ ค่ะคลิปนี้แม่ก้อยก็ขอขอบคุณมากๆเด้อค่ะเด้อที่เขามารับชมที่เขามากำลังใจให้แม่ก้อยที่เขามาเป็นกำลังใจให้แม่ก้อยขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะเด้อเนี่ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะแม่ด้วยจ้าเด้อถ้ามาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ